โคตรสุดอ่ะน้องๆ เอาเลยพี่ สวย เดือดจัดฟอด้วย ขอมาครับ อาย่าเหรอ มวยโคก ว้าว ว้าว มวยโคกนี่เอง ว้าว เอาตัวโกงๆมา ตัวอะไรวะ ตัวอะไรโกงๆวะ เออตัวอะไรอะ โกงๆเหรอ โกงๆในที่นี้คือโกงๆคอมโบอาญาหรือยังไง อาแพนด้า เฮ้ย ฟอเรนได้เลยเนี่ย แต่กลัวโดนซานิสเบิร์ด 2-3 ทีเตะอะ เออ กูโดนเบิร์ดแล้วฝั่งเขาก็ไม่มีตัวแก้อย่างรอเลี้ยว และฝั่งเราก็ยังมีอาญากับฮายาเตะ คอมโบที่เหมือนโหดแต่ไม่น่าจะเท่านาคอสอาญา เฮ้ย มีลาวิวนี่ไง มันก็คอมโบโอ้ย มีแต่ตัวคอมโบ ดูดิ ลาวิวคอมโบอาญา ฮายาเตะคอมโบอาญา ลอเรียวคอมโบอาญา ผมก็คอมโบนะ <laughs> นี่ไง ต้องมายืนเลี้ยงจริงด้วย ไม่เริ่มเลสก่อนเหรอ อาญาใช้ฟ้าไม่ใช้ เริ่มเลสก่อนก็ได้นะที มันเชิงหนา ดาเมจตอนต้นมันเก่งกว่า แต่ไม่แน่ ไม่แน่เราสองกว่านะนาย เก็บดอกไว้ เก็บดอกไว้ลำเขา อุ้ยอุ้ย ดอกไม่โดน แต่มีอยู่ โอ้ยเจ็บคู่นะ เขาเอ็กคิวเหลือฟิกมา โอ้ นี่ไงฟิกเกอร์ ดับเบิลเลยเหรอ เกินไปเปล่านาย เกินไป มา เก็บดอก เก็บดอกไว้ เก็บดอกไว้ ดองไว้ ดองดอกไว้ สนิทมา สนิทมา เราจะไม่ยุ่ง ใจเย็นนาย ใจเย็น โอ้เก็บเลือดไปแล้วเหรอ เฮ้ย ตอนไหนวะ ลืมว่ะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
<laughs> ไม่นะ โอ้พระสงฆ์ นึกว่าจะโดนทุบ3ทีแตกซะแล้ว นึกว่าจะโดนทุบ3ทีแตก จ้วงไปก่อนจ้วงไปก่อน จ้วงไปเมื่อกี้ป้อมไม่ตีเลยนะ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ผ่านมาสวนนะเว้ย รำแบบเวอร์ เฮ้ยแล้วมึงไปล็อกแทงทำไมเล่า แม่ไปล็อกแทงซะด้วยแทนที่จะล็อก carry ตัวครับพี่ มาดิมาดิสวนด้วยโย่ ทีเดียวไฮยาเตะเพื่อน ไปล่างดีกว่าไฮยาเตะเราเคลียร์ไปแล้ว แต่เวฟก็จะเดินไปชนแล้วนะมาช่วยล่างก็ไม่เสียหาย ไม่เฮียมึงทำกับร่างกูเฮ้ยล่าง ไม่ไหวแล้วนะเว้ยมาดิ ลำไม่ต้องแค่ว ขอแค่ตายก็พอ ไม่ต้องว่องไวในการลำครับขอแค่ตายก็พอ damage ก็แรงเนี่ยขนาดไม่ได้ห้อยของ damage นะแรงจัดเลย อ๋อฟลอเรนติโนเอาหมดแม้แต่ห้องฟ้าก็ไม่ให้ ซานิต้องร้องไห้ เพราะไม่มีบัฟฟ้าใช้
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนโอ้ จะตีป้อมเขาทั้งหน่อย เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เอาดิเอาดิปิดเพนด้าปิดเพนด้า เราจะกักอันติไว้แล้วกันนะขอให้ดอกโดน อันนี้ความแม่นระดับ8นึกว่าจะไม่ นึกมาดีมาดีชักหน้า โคตรสุดอะน้องๆเอาเลยพี่ สวย
สุดยอด
ลามเลือดไม่ลดอะไม่ลดลดจัดเลยแหละ <laughs> เดือดจัดฟอเรนต้นนี้ไหม เจ็บนะไม่ลาวิว สุดไม่สนใครแล้วโว้ยมาดิ เมื่อกี้ดอกไปไหนวะดอกหมดง่ายจัดเลย คำนวณดอกไม่ดี ไงซานิสกับกระป๋องป่องแรงของเขา เอา ว้าวว้าวว้าว จะโชว์อะไรแรด ตีป้อมตีป้อมไม่สนใจ เฮ้ยเฮ้ยทีเดียวเอง ห้าวเหรอ ห้าวเหรอจริง มาดิมาดิ <laughs> โอ้โหโคตรแรงแรงเกินไปไหม จบครับ จบครับจบครับ จบแล้ว ชิวๆเลยตานี้ อยู่ที่อันดับ2ได้เหรียญกันไฟเตอร์ด้วยดูดิ ขอดูสกอร์หน่อย ว้าว น่าภูมิใจจริงๆ อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ออกของ damage นะครับ ทำ damage ไป 26% นี่ไม่ได้ออกของ damage นะครับ โคตรเยอะ